สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง FC บ้าน AB ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
จ๋า โนโนพี่เพชร
หยุดหยุดพี่เพชรจะทำพี่เขา ไล่กันโอ้
พี่เพชร นั่นเห็นไหมพี่เพชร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 เดี๋ยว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 เนี่ยยายบอกไม่ฟังเดี๋ยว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 ตีเลยไม้เรียว เอออย่าอย่าเนาะอย่า
เขาโง่ใส่ตรงเนี้ยแหละ
เออน่ะเออเสียวโคตรเสียว เอ้ยโคตรเสียว อย่างนี้แหละดิเนี่ยเวลาเขาเล่นกันนี่แหละต้องคอยระเบิงตอนคือตอนนี้แหละ
เล็กน้อยกับขั้นแถวกัน
คือต่างคนต่างมันแขวกันแล้วที่นี่
เดี๋ยวมั้ง
มาแล้ว
ฮะ อยากกลับบ้านอ๋อจะเปิดประตูให้พี่ก่อน เปิดประตูให้พี่ก่อนพี่ลินจะกลับบ้านแล้ว
ลงมาแล้วนะเนี่ยบ้านใครลงมาหนู ลงมาแล้ว
โอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายน้องบ๊ายบายน้องก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ลินกลับก่อนเดี๋ยวพี่ลินมาใหม่ เดี๋ยวพี่ลินมาใหม่ พี่ลินใส่รองเท้าก่อนนะ บ๊ายบาย
อานี่คือออกจาก
Pringles โฉมใหม่ เหมือน Pringles
ไป มา
แต่รสชาติเหมือน
มาโยนมาโยนมา เสียงใครปิดประตู เสียงใครปิดประตู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อมาพ่อมาอุ้ยอุ้ยไปหาพ่อก่อน มาเด้อมาเด้อ
พ่อใส่พี่พ่อใหญ่หรือนั่งอยู่นี่
เฮ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเร็วเร็วเร็วบัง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 ตาดีใจเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอายโอ้ยเขินเขินไม่เอากอดกันกอดกันหน่อยกอดกันพ่อจ๋ากอดกันหน่อยอ้าย อายไปแล้วซุมือนี่น้องพลอย
มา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  เอาแบนนี่แม่แบนแบนแบน
อีกอันสองวงเลย
นี่ อันนี้คือครอบครัวนะคะ เนี่ยใน สุดท้ายก็ได้ลูกสองคนแล้วนะคะ <laughs> นี่ แล้วก็จะมีคุณย่านั่งให้กำลังใจข้างๆ แล้วก็จะมีคุณยายช่วยดูแล เออ <laughs> ไปรับมารับมา รับมาโยนให้พ่อ
มามามา เอา รถตู้มาเลย จ้า
พ่อจ๋า
ได้ไหมนี่ ให้แม่ไปพูดน้ำมือใส่ยังมาตัวแม่บอก ทำหรอ
เออ
ไปน้ำกันหมดแล้วนะ
แม่ก็ไปน้ำหลังอ่านสึ
โอ้ยเขากับ บ้านเขาไปหนาห้างเขาอย่างเขาคำเนาะแม่ก็ลงไป
โอ้
บ่มีผู้อยู่หนาห้างก็เลยไปเลย
ว่าไฟจะไม่เห็นสัญญาบุ
จ๋า เป็นหยัง
มาไปก็ไม่เห็นสัญญา
ตึกหัวติ ใจดูเปล่าลูก
เป่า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 ให้แม่เป่าว่างหาย
เป่า
น้องเพชรเก่งอยู่แล้ว งงงงงหมา
หมา
หมาไหนยายบีตัว
ไปเอิญผู้กอบนะเอิญผู้กอบหมาเสียแล้วอ่ะนี่ลูกหมา
เดี๋ยวว่า
เออเออ
เลยพาไปซื้อบ้านนี้เอิญเองหมาเลยก็พากันตื่น ขวัญใจนะคนตีได้น้องพ้อยเลยให้เขาอุ้มก็น้องเพชร
ชึบ
เรียนน้องเอา ว้าว
มึงเจ้าเบิ้งออกว่าพี่น้องแก้มคนสองคนนั่น
มันบอก
เยี่ยมอยู่แล้ว
แก้มเขาโยดออกทุกสองคนแล้ว อุ้ยเอ้ย
ไอเตะเลยปิ้ว ปิ้ว
อี
ไป
ได
ไป้ อ่ะตบยุงกันลูกตบยุงกันตบยุงกันฮึบตายบ่ลูกตายบ่ ตายบ่ ยุงตายบ่ลูก
ตาย
ตาย คิดถึงจังเลยเต้าแฝด เต้าแฝดทำอะไรในห้องเอ่ย
ออกจอลีน่าตลอด
โอ้
นั่นแหละทายาง
ผู้ใดเอาผู้ว่าวไปนอนไว้ในห้องนอนน่ะนอนเขียวเงาๆอยู่นั่น โอ้ยผู้ว่าวน้ำว่าอาบพุ่นน่ะ พุ่นน่ะนอนงุ่มหนาอยู่พุ่น
จ้า
จมยัง จมยังอยู่ผู้เดียว
เว้าบักเหงาไง จ้าจ๋าเดินได้จ้าจ๋าเด้เอิ้นในแม่น้ำบางทีก็เอิ้นน้ำกัน ค่ะผู้หนึ่งเอิ้น
เห็นนั่นเห็นออกไปลองเพลงมาไหนแบบ
จักลืมเหรอ
เฮ้ยเปล่า
เป่า เออตาจ๋าโอ้ตาอยู่ในหันบ่เอิ้นมึงเอิ้นแห้งๆ เคาะก่อน เอิ้นมานี่เอิ้น เออตาจ๋า
กาฟิลเสร็จแล้ว
ตาจ๋า
ที่ราคา
ได้ตายติลูกดิ ตบยุงตาย เอา
บอกไปแล้ว
เอาเด็กอ่ะ โอ้แม่เป่าให้โอ้ยุงยุง
โอ้ ตีกัน
เออ
ดีกัน
โอ้ยยุงยุงยุงผุดโตนั่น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 มันบินไปหันไปตีหวานนั่นนั่นบินไปหันแล้วไปตีเออ
เขาเบิ่ง
ตีตีตี
เขาเบิ่งไลฟ์สดบ่ได้ครับมันจน
ตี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 
โอ้เพียง ตาดี
ธรรมดาบ่ให้ก็ให้เด้
โอ้ยบางยายเถอะ
ก็น่ะ
เออ
เพียง
เพิ่นผู้นี้มาลงตะก่อยเด้
ต่อใจแล้วอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ ตามหลังมันหน้าบ้าน
ไหนคนไหน
ละเอียด
คนไหนมามัมมามัมเหรอ
โอ้หัวลูกกูตามมันน่ะเป้าไว้เนี่ยเป้าไว้เนี่ย้
โอ ยยังไม่มามังแม่สร้างอย่างมา
ผัดซีอิ๊วกินไหม
โอ้ยกินได้กินได้ ไปเอาผัดซีอิ๊วมาให้หนูกินหน่อย
ว่าอันนี้เขาทองเสาด้วยสองนั่ง
บ่
รถตู้มาแล้วนั่น เอาโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เดี๋ยวให้ยุเอานี่อ่ะอันนี้กัน
เดี๋ยวแม่
เดี๋ยวแม่เอานี่มาให้เด้อเอาถ้วยมาให้เด้อ จาน มาใส่ผัดซีอิ๊วกับซ้อนน้อย
จำแบบเอ้ย ไม่สวย
กินข้าว
ไอ้มัดฝันว่า เรามาอยู่กี่ไหม
นี่
อยู่มองงอสงมันกกจำปาไปเลย โอสาดนั่งอยู่แต่ว่าบ่อัน
ซ่อมไหม
บ่มีผ้าห่มกับ
เอาซีอิ๊วด้วยมั้งอ่ะยังจะเอาเขาบ่
ซีอิ๊วอุ้ยมาม่าดีกว่า
เอาไปหยัง
ถ้าซีอิ๊วมันจะไอ้นั่น มันจะเป็นเส้นมันจะตัดยาก
เออเอาก็ได้มันมีหมองใส่บ่รถอ่ะ
บ้า
บ่อันเค้กบ่ต้องเอาไปเด้อไว้นี่ล่ะพี่คิดแล้วสิมาอยู่มื้อวันที่เก้าอ่ะ
เออเขาก็เขา no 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 no
ว่าบ่มีอัน ผ้าห่มสาดมันปู
อืม
อยู่กับสามเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
โอ้ยอย่าแกะอย่าแกะนี่นะมันต่ำหัวแตกอยู่นี่
นี่นางคอย
เพราะว่าผมว่าสิเสียภาพผมไม่วัดมือปิดวง
จ้า อย่าแกะโยน้องเพชร
เป็นไปเขียนมัน
เดี๋ยวเหอะ
เอาไปเขาท่าไปนั่งเนาะเพราะอย่าเปลี่ยนใจมันเลย
บอกยากแท้เกาะ
แต่ว่ามันเกิดดีอยู่เด้มันก็
ดีอย่างเราไว้ครับดินเนาะ
แม่นว่าเอาไว้
เอาซ้อมเล็กน้อยไหมข่อยเห็นอยู่ดิแมน
ถ้าขนาดจัดงานเนี่ยเราก็บอกใจหมดตัว
มานี่ยายป้อนมา
ไปให้ไป
มายายป้อนลูกมา
ขอหมองนั่งนั่งไปทางจีน ไปเรื่อย
ใกล้ชาบู
ยายป้อนลูกเลยมา
คอยเรียกบอก
เออนี่แหละ
คอยใส่ใส่เจ๊ใส่ว่าไง
เปิดพัดลมให้หน่อยยาย
ไปกินแล้ว
มันร้อนนะเออร้อนร้อนเออ เดี๋ยวยายเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่ะไหนทำไงก่อน จ้าก่อนจ้ายังมีใครจ้ายายยังนี่ จ้ามือเอามือด้วยไม่ใช่จ้าแต่ปากจ้ามือด้วย
จ้ามือด้วย
สองมือค่ะสองมือเอาจ้าสองมือด้วยเอา
สองมือสองมือ
no no เออนี่ไงคนนี้ทำเนี่ยเอาทำตามก่อนนี่
หิวหน่อย
เออโอ้ยหิวหลาย
ทำยังไงก็ได้ให้มันเย็นมันร้อนอยู่ เออมันร้อนโอ้โ
เอาอาจารย์จ้ะ
โอ้ยสิแตก
หจาน
จานสิแตกลูกจานสิแตกตักออกแบ่งหน่อยๆแบ่ง
เจ๊บีขนาดเอาจานกินแล้วนะเจ๊บี เจ๊บีจ๋าขอเป็นพลาสติกได้ไหม จานมาให้เด็กเนี่ยพลาสติกได้ไหมคะ จานกระเบื้องมันจะแตกค่ะ
หนุ่มพ่อยมาทำทาเป็นกันเนาะ
เออนั่นแหละโอเคทำนี้ทำนี้ทำนี้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้มือด้วยมือด้วย
เนี่ย
โอเค
หิวอะไรบางอื่นน้ำลาย
อ่ะ
โอเค เอานี่ไปเก็บค่ะ
คนละใบ
ตอนนี้
หิวอะไรแกะปากจับ
เออแม่แน่ตัวนั้นไม่ได้ดอก
เอาไปยัง
อยากกัน
อยากบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เดี๋ยวใจเลยนะ
อยากบอกอีกมันก็ เออเอา
เอาเบิ้งได้แล้วได้แล้ว
ว่ามันยังนี่ก็ว่ามันเย็นกว่าเล่นให้ร้านเล่นสักวันพี่น้องเลย มา
ไป2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง เอาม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 า
ไปแดงของกูเด้อ
อาจารย์ เอาไปจ้ำ เอามาลูกมามามาน้องเพชรน้องเพชรมาน้องเพชร
เอาประเดี๋ยวบอกใจบอก
น้องเพชรจ๋า
เอาไปพุ่นแม่ไปใส่พุ่นแม่ลูกเอาไปให้
ไปไปไปส่งยาไปส่งยา
เพชรที่บอก
เขาก็ได้ปรุงเลย
ที่แพงเพชรหน้าตาเป็นตะกุกับคุณเพชรคุณพ่อยเอาอย่างเอามามามาลูกลูกเพชรลูกเขาใส่เครื่องหมอเออดูหน้าดูหน้าเขาก็รู้นี่
เอาสิอยู่
เออเอาให้แม่ให้แม่
ไปไปส่งพ่อไปส่งแม่ไป
เอาซีอิ๊วมายายเอาซีอิ๊วมา
แม่แม่
ซีอิ๊ว
เย็น
เอาเขากิน
เออมันเผ็ดแม่เขาใส่เครื่องปรุงมาม่า
หอมก่อนโอ้ย่าหอมก่อนมาเดี๋ยวนะย่ากลับมาก่อนนะพรุ่งนี้มาใหม่
มามาให้หนูให้ลูกกินข้าวก็ได้
เอา
มาลา
เอาไปแล้วแม่แกเรียน
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยจ้าหอมหน่อยหอมหน่อย
ย่าหอมหน่อยย่าหอมหน่อย
กลับบ้านก่อนนะ พี่บอกตื่นไอ้ยังกลับบ้านก่อนนะ
เอาลูกกินผักเอาลูกอ่ะ เอาไปก็ไปเอาไปหมดแล้ว ไม่เหลือใครเลย ไปหมดแล้วพี่น้อง ไปเลยจ้าไปส่งพ่อกับแม่ไปพอดีลานั่นเย็น <laughs> มันร้อน
ตัวเกือบแตกทั้งหมดมันมอ เอามาจากครูเนี่ย
อย่าหายเด้อ อย่าหายเด้อมา
คนเรียนเป็นคน
สวยสวย
ใส่บ่ล่ะไปใส่บ่ล่ะของเขาบ่น่ะ
แล้วคนไปน้ำพอเป็นคนเรียนเป็นคนเนี่ย
ไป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 ส่งแม่ไปไปจุ๊บก่อน
ไปปล่อยเลย มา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  อย่างเนาะบัดนี้เนาะเจ้าว่า ไปกินข้าว
เออ ที่ไปกินข้าว
เพราะว่าห่วงข้าวเออเออเพิ่นผู้นี้เพิ่นห่วงข้าวเออเย็นไปลูกเย็นไปสิมึงดู เอออยากกินข้าว ยังไง คนนี้เรื่องกินเรื่องไง ขึ้นนะแค่แม่มเฮ้ยนะเฮ้ยนะปากขึ้นเฮ้ยนะได้บ่ล่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เพิ่นเขาสอนตักเออสอนตัก ตักใส่เออตักใส่จาน มันห่อนอยู่ยายเลยบ่ทันให้กิน
เท่าเห็นบ่วะ
ผมต้องอาเมน
เอาเห็นอยู่ดิ เอ้าไม่ได้เอาลงไหม บ่เป็นไอวิดเอาขึ้นรถบ่เนาะบัดนี้เนาะ มันจะอยู่ประมาณแค่นี้แหละ
ไปชากไปนี่
ไม่รู้
มันอยู่นี่ติ
<laughs> ของข่อย ของเจ้าเจ้าก็ไป เออ แซ่บ <laughs> บ่ห่วงไปส่งพ่อกับแม่เลยจ้า กินก่อนเด้อจ้า เนี่ย <laughs> มาจับ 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 ใส่รองเท้าแล้วจะได้เรียนเข้ามาในบ้าน วันสิไปส่งพ่อกับแม่ เอาไหวไหมล่ะลูก มันจะคาคอเด้อ เออ ออก เออ สีของสันละ มันฮ้อน เดี๋ยวเบิ่งเอารถ เด็กคนนี้เขาจะกิน คนนี้น้องอะไรคะแม่ คนนี้น้องพลอยค่ะ คนนี้น้องพลอย เออ เอ๊ะ หม่อม กินเป็นหรือยัง คุณแม่สั่งผัดซีอิ๊วมา มันก็เลยกิน เนี่ย หนูกินแครอท ของเจ้านั่นแครอท ถ้าเป็นผักเป็นอะไรเนี่ยกินทุกอย่าง แซ่บๆ น้องพลอยจ้า คนนี้ถ้าเขานอนอิ่ม กินอิ่มเนี่ย เขาจะเล่น เขาจะร่าเริงทุกอย่าง แต่ถ้าเขาแบบนอนบ่อิ่ม จั่งซี้ งอแงเลยแหละ เขาจะให้อุ้ม เด็กน้อยสองคนนี่เขาจะมีไห้อยู่สองอย่าง คือตอนเขาหิว เขาหิว หมู่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่เนี่ย ช้อนส้อมหมู่เจ้าเบิ่งโลด บ่ได้สอนเด้อค่ะ อันพลาสติกกันหาบ่ทัน หิวแฮง อันนี้ก็ว่าเอาช้อนน้อยเนี่ย เอาน้อยก็ได้อะ เปลี่ยนมาค่ะ เอาใหญ่มา เอาใหญ่มาให้ยาย เออ แต่ว่านั่งซักเขาว่าซั่นน่ะ ไปแล้วแล้วค่ะ มากินข้าวมาลูกมา มาน้องเพชรมากินข้าวมา มาเร็ว <laughs> เออ นั่งลงลูก นั่งลง เออ เดี๋ยวค่ะ โอ้ ป้อนกัน หมู่เจ้าเห็นบ่ อัน หมู่เจ้าเห็นไป เดี๋ยวมันหมู่เจ้าเสีย โอ้ โอ้ ยาวโพด เดี๋ยว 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 เออ เอาเข้ามา อึ๊บ ยาวโพด ญาติกัน แผนกญาติมาแล้ว เออ เดี๋ยว มายายทำให้นี่ หนู เออ หนู โอ้ มะนาว นี่มะนาวลูก มะนาว อันนี้มะนาวค่ะ มันเปรี้ยวค่ะลูก เดี๋ยวยายให้มา ยายแบ่งให้นะคะ ยายแบ่งให้นะคะ กินด้วยกันลูก กินด้วยกัน เออ นี่เป็นหมู ถ้าหนูกินเสร็จแล้วหนูก็จะไปล้างตัวแล้วก็เปลี่ยนเสื้อชุดนอนนะคะ เพราะว่าหนูจะได้นอนแล้วนะคะ เดี๋ยวยายไปเอาทิชชู่ก่อน ไปเอาทิชชู่ก่อนเด้อ ใส่ตำบ่ได้เขากิน อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก จ้า จ้า มาป้อนยายลูก ป้อนยาย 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 ฮะ ป้อนยายนะลูก เนี่ย ป้อนยายนะ ผัก ผัก นี่ผัก นี่ผักคะน้า ไหมคะ คะน้าค่ะ เอาคะน้าไหมคะ มีแครอทลูกอ่ะ มีแครอท มีแครอท ยัดเข่า ยัดเข่าหลายนั่น เต็มพุงแก้มแล้วก็ฮากออกมาดิบัดนี้ นางเพชรนี่ นางเพชรมานี่นี่ น่ะ <laughs> บ่หน่อย ยำแหลกๆ เด้อลูก ยำแหลกๆ เด้อ อันนี้หมูลูก อันนี้หมู เลี้ยงง่ายเด็กน้อยหมู่นี้กินเอง เก่งจังเลย เต้าแฝดค่ะ จ้า หนักหนักหนัก เอิ้น กินข้าวด้วยจ้า เอิ้นกันเลยลูกนั่น จ้า กินข้าวด้วยจ้า กินข้าวนำหนูด้วยจ้า มามามา เอิ้นเพิ่นกันนี่ไหม มามามา กินข้าวจ้า เอิ้นเลยลูกเร็ว เอานี่ล่ะ ควักลูก อันนี้หนูอันนี้อ่ะ หนูเอานี่ หนูเอาใหญ่ ว้า เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ ถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดมันจะฮากนะคะ เด็กๆ รู้จักคำว่าฮากไหมคะ <laughs> กินอะไรลูก กินไข่ไหม ไข่อยู่ไสเนาะ พี่เพชร พี่เพชรกินไข่ไหม เก่งจังเลย พี่พลอยเก่งแล้วเรื่องกิน แต่ว่ากินน้อย แต่พี่เพชรน่ะกินเยอะ ค่ะ เอาผักไหมลูก เอาแครอทไหมคะ พี่พลอยจ๋า พี่พลอยอย่าขย้ำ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 นะคะ พี่พลอย กินไข่ค่ะ ไข่ไหมคะ ไข่ไหมลูก ยายกินด้วย ยายกินด้วย เออ นมนมนม ยายกินด้วย ยายกินด้วย เออนมนมนม ไว้ อย่าเคาะลูก อย่าเคาะ อย่าเคาะ มันอยากไล่ อย่าเคาะ อย่าเคาะ มันอยากไล่ลูก อย่าเคาะ ไม่เอา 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 No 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 ไม่เอาค่ะ No พอมแพม โอ้ นั่งกินได้ทุกคนค่ะลูก <laughs> ค่ะ ยายกินก่อนนะ อ้าว อร่อยจังเลย ขอบคุณมะเขือเทศนะคะ เมื่อคืนมะเขือเทศมาให้น้องกิน เมื่อเช้ากินไปแล้ว มะเขือเทศ องุ่น แล้วก็เสื้อผ้า แล้วก็ โอ้ อย่างไรอะไรอย่างพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมาลัยน้ำใจ ขอบคุณนี่เห็นอีหล่ะ ของยาย ยายก็เก็บไว้สองพวง แต่ให้คุณแม่ ให้แม่ไป ให้คุณแม่หมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ หนูหาตังค์ช่วยคุณแม่นะคะ
จ้า
จ้า หาตังค์ช่วยคุณแม่นะคะ ใช่ ช่วยคุณแม่ไหมคะ มีใครช่วยคุณแม่ไหมคะ ช่วยคุณแม่คุณพ่อไหมคะ มีใครคะ ย่างไปหมอลำแล้ว ย่อ ชอบบทบาทของการแสดง นั่งฮ้องไห้ ลี้อยู่ใต้เวที อ้ายมาเฮ็ดจังซี่ บ่สมน้องนี่ฮักแฮง บ่กล้า <laughs> เฮ้ย ว้าย เยี่ยมเหรอ แซ่บค่ะ มากินข้าวด้วยจ้า เอิ้นเนอะ ยายกินข้าว เรียกยายกินข้าวหน่อยลูก เรียกยาย เรียกป้า เรียก กินข้าวจ้า เรียกสิ เรียกสิ หนูเรียก เออ กินข้าวจ้า <laughs> กินข้าวนำกันเด้อจ้า เย้ <laughs> พี่พลอยยิ้มหวานใส่ พี่พลอยยิ้มหวานใส่สิ มากินข้าวจ้า พี่เพชร พี่เพชรเรียกยายกินข้าวก่อน กินข้าวจ้า กินข้าวจ้า ไม่หยำ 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 ยายสี เอาน้ำมาให้หนูนี่ยายสี โอ้ย อยู่ไส โอ้ย ยายเข้าห้องน้ำอยู่ลูก แล้วเอิ้นข่อยยายแสงดีไร ข่อยเลยเอิ้นแล้วยายสี นะ เอา ไม่เห็นบ่ลูก เห็นไหม ยายไปเอาให้ปะ เออ ยายไปเอาให้ลูก เออ อย่านั่งนี่เด้อ นั่งรอนะคะ นั่งรอยายนะ นั่งยายรออยู่ตรงนี้นะ ยายไปเอาน้ำก่อน อึ๊บ ยายไปเอาน้ำก่อน เห็นไหม มีขวดน้ำไหมยาย โอ้ จะไปเห็นกล่องยาย นี่ไง มึงไปเล่นกล้องข่อยไป มา มึงเอามา กัดให้น้องกินด้วย เอามา เอามาให้อ้ายกินน้ำ เอามา เออ นั่งลง นั่งลง นั่งลงค่ะ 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 จ้า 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 เออ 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 แหละ เออ น้ำให้อ้ายนำเด้อลูกเด้อ น้ำให้อ้ายนำ แนว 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 พรุ่งนี้บุญบั้งไฟซำสูงนะคะ ใครจะไปเที่ยวซำสูงเนาะ จะสั่งอะสั่งกินข้าวดินอนได้วันนี้มุตะวะกินข้าวแล้ว เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน <laughs> โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆและก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนเก่งจังเลยเอาหอมทีหอมทีนึงหอมทีนึง หอมทีนึงหอมทีนึงหอมทีนึง เอ้ย เอาหอมใครหอมกันเอาหอมกัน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 ด้วยเออ เอาหอมกันหอมกันเออ หอมกันหอมกันไม่ งำงำงำ งำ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 
จับลัง
จับจำ เมื่อวานนี่ยากหลายก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดบ่นะ อะไรลูก กองก้นให้แล้วหวานเจ้า อ้าวอย่านะอย่านะถ้าอิ่มแล้วก็คือหนีออกไปเลยนะคะ ใครจะมาเล่นไม่ได้นะคะ ค่ะ อิ่มแล้วก็คือออกไปเลยนะคะ นี่อีหล่าไปแลนมาอีหล่าบ่มีรองเท้าใส่ตีนดำปื้ออยู่เนี่ย แลนออกไปส่งพ่อมั้งหันเตี๋ย นอนกินแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย นอนกินแล้วตอนนี้ เบิ้งเอารถเถอะ เบิ้งเอารถเถอะ นอนกินแล้ว กินอะไรค่ะจะได้โตเร็วๆ อยากจะได้เป็นสาวอ่ะเป็นสาวสาวของสาวขอนแก่นนี่สาวของสาวสารคามสาวขอนแก่นนี่ หนูเป็นลูกครึ่งนะคะ ค่ะ มืดบ่เจ้าเห็นมืดบ่ เอา เขาใส่รองเท้านี่ อัน เขาใส่สิไปส่งพ่อกับแม่ไปเฮ็ดงาน บาดนี้พ่อกับแม่บาดนี้เพิ่นได้หิวข้าวเพิ่นได้แล่นเข้ามาในบ้านเลย ก็เลยบ่ถอดรองเท้าก็บ่ได้เปลี่ยนดอกจ้า ไม่เอาค่ะ น้องเพชรแผนก นี่อิ่มแล้วค่ะไปอิ่มแล้วนะคะ โอ้เต็มชุดเลยค่ะ อันนี้รองเท้าเหยียบรองเท้าด้วยนี่รองเท้าเหยียบอันนี้มัน อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มเลยค่ะ ไป อิ่มแล้วอิ่มเลยค่ะ no อิ่มแล้วอิ่มเลยอิ่มแล้วอิ่มเลย อิ่มแล้วอิ่มเลยนะคะ ค่ะไปกินน้ำแล้วก็เสร็จแล้วก็หนูเอาหม่ำไปกินนอนนะคะ เอาเนี่ยอ่ะ ว้า อ่ะ นมหนูไป ไปนอนหน้าทีวีเลย ไป ไปนอนหน้าทีวีเลย ไป ไปดูทีวีเด้อ ไป มึงเด้อ มึงจะว่าสิไปใส่ ไปเลย ไป ไปหน้าทีวี คุณ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ ใครบอกให้ไปหน้าทีวี อ่ะ เออ นอนลงเลย นอนค่ะ โอเค